สวัสดีครับ รุ่งอรุณวันใหม่ ท้องฟ้าเบิก เบิกฤกษ์เบิกชัยนะครับ วันนี้พนาชาแนลพามาเยี่ยมชมและกราบไหว้ องค์พระธาตุดอยสุเทพนะครับผม พระธาตุดอยสุเทพอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นพระธาตุที่ขึ้นไปไม่ยากนะครับ อยู่ด้านบนของตัวเมืองเชียงใหม่เลยนะครับผม เลยสวนสัตว์ เปิดเชียงใหม่ไปนะครับผม อยู่ใกล้ๆมหาลัยเชียงใหม่นะครับ ใครที่มาเยือน จังหวัดเชียงใหม่แล้วไม่ขึ้นมากราบไหว้องค์พระธาตุดอยสุเทพแห่งนี้นะครับ ก็ถือกันว่ายังมาไม่ถึงนครเชียงใหม่นะครับผม เพราะพระธาตุแห่งนี้เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเชียงใหม่มาแต่โบราณกาลนะครับผม อย่างเช่นใครมาเรียนที่มหาลัยเชียงใหม่ รุ่นพี่ก็จะพาน้องๆเดินขึ้นไปกราบไหว้องค์พระธาตุดอยสุเทพนะครับ พระธาตุแห่งนี้ อยู่บน ด้านบนของ จังหวัดเชียงใหม่ สามารถมองเห็นได้เลยนะครับผม ก็เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของเชียงใหม่มาแต่โบราณกาลนะครับ ก็เชิญกราบไหว้ เยี่ยมชมความงดงามขององค์พระธาตุดอยสุเทพกันได้เลยนะครับ พระธาตุดอยสุเทพแห่งนี้จะสวยสดงดงามมากๆนะครับ เป็นสีเหลืองทอง งามอร่ามเลยล่ะครับผม พนาก็ขึ้นมา เยี่ยมเชียงใหม่ มาเที่ยวเชียงใหม่ก็จะขึ้นมา กราบไหว้องค์พระธาตุดอยสุเทพนี้ ประจำนะครับผม พระธาตุดอยสุเทพ จะมีตำนานทางด้านครูบาศรีวิชัยนะครับเนาะที่ ท่านได้สร้าง ดอยสุเทพตรงนี้ขึ้นมานะครับทำทางขึ้นไปสู่ดอยสุเทพจนถึงทุกวันนี้นะครับ สมัยก่อนก็จะเป็นทางเดินขึ้นไปนะครับ ที่เขาตัดจาก ด้านล่าง ตรงสวนสัตว์เชียงใหม่ขึ้นไปนะครับ จะตัดขึ้นไปสู่ดอยสุเทพนะครับ โดยครูบาเจ้า ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับผมตำนานเล่าขานกันมาแบบนั้นและจารึกไว้นะครับผม ซึ่ง คลิปต่อไปนะผมจะพามาเยี่ยมชมจุดที่พระครูบาเจ้าศรีวิชัยปักหลัก ทำทางขึ้นสู่ดอยสุเทพนะครับ จุดจุดนั้นเดี๋ยวพนาจะพามา เยี่ยมชมกัน อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวัดแรกและจุดแรกที่พระครูบาศรีวิชัยลงจอบกับเจ้าเมืองทางเชียงใหม่ในสมัยนั้นนะครับ ขึ้น ทำทางขึ้นดอยสุเทพในสมัยนั้นนะครับผม ก็พามาเยี่ยมชม บรรยากาศสวยๆงามๆพระธาตุสีเหลืองทององค์ตะงานบนดอยสุเทพกันได้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนุ่มพนาชาแนลและผลงานดีๆของพนาชาแนลนะครับขอบคุณครับ
ดีครับก็ลำดับต่อไปหนุ่มพนาชาแนลก็จะพาขึ้นกราบไหว้องค์พระธาตุดอยสุเทพนะครับผมที่อยู่ด้านบนโน้นนะครับ การขึ้นไปกราบพระธาตุดอยสุเทพก็สามารถขึ้นได้สองทางนะครับ จะขึ้นด้วยทางดั้งเดิมคือทางบันไดนาคก็ได้นะครับ หรือถ้าใครอยากจะสะดวกสบายหน่อยก็ขึ้นทาง ไอ้เลื่อนเลื่อนบันไดเลื่อนทางโน้นนะครับผมจะมีกระเช้า ให้ขึ้นดูทางโน้นนะครับผม ในส่วนของการขึ้นชม องค์พระธาตุส่วนของรถสองแถวที่ นำนักท่องเที่ยวหรือ คนที่ขึ้นมากราบนักท่องเที่ยวบนพระธาตุดอยสุเทพนะครับค่าโดยสารจาก หน้าสวนสัตว์เชียงใหม่ก็ขึ้นมาสามสิบบาทนะครับผมขึ้นสามสิบบาทลงสามสิบบาทนะครับ ในส่วนของ ค่าโดยสารรถสองแถวที่ขึ้นมาสองแถวแดงครับ นี่นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับในส่วนของตรงนี้ ด้านนี้ก็เป็นการขึ้นบันได เดินขึ้นไปโดยธรรมชาตินะครับผมสำหรับขาที่มีกำลังหน่อยหนึ่งก็ขึ้นทางเส้นนี้กันนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ อีกเส้นทางหนึ่งก็ที่สามารถขึ้นไปได้ก็ สามารถขึ้นไปทาง กระเช้านะครับผม ที่ สามารถดึงให้นักท่องเที่ยวขึ้นลงกันได้นะครับนั่นคือรถรถรางไฟฟ้านะครับในส่วนของ ด้านนี้ นะครับนี่คือก็ใครไม่อยากจะ ขึ้นด้านโน้นก็สามารถขึ้นทางด้านนี้ได้นะครับผมก็ ประหยัดพลังงานไปจะขึ้นทางด้านนี้ สำหรับค่าขึ้น ขึ้นไปรถรางไฟฟ้านี่ ดูกันว่าจะเสียค่าขึ้นรถราง กี่บาทนะครับในส่วนนี้รางไฟฟ้านะครับในส่วนของ สถานี ดอยสุเทพนะครับสถานีนี้ครับผม ขึ้น กระเช้าไฟฟ้าหรือรถรางไฟฟ้าตรงนี้ขึ้นไปสู่ ดอยพระธาตุดอยสุเทพด้านบนได้นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับอันนี้ก็เป็นส่วนของการขึ้น รถรางไฟฟ้าสู่ องค์พระธาตุดอยสุเทพตรงนี้นะครับผม ซึ่งการขึ้นลงรถรางไฟฟ้าตรงนี้ ก็จะเสียค่าขึ้นคนละ กี่บาทเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับค่าโดยสารขึ้นไปคนละกี่บาทนะครับผมในส่วนของ การขึ้นไป ชมองค์พระธาตุในส่วนของรถรางไฟฟ้าตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวไปซื้อตั๋วกันก่อนนะครับนี่ก็เป็นส่วนของตั๋วขึ้นรถรางสู่องค์พระธาตุดอยสุเทพนะครับคนไทยก็ ยี่สิบบาทนะครับสำหรับขึ้นรถรางนะครับตาม ขึ้นไป ด้านบนกันครับผมทางเข้านะครับ นี่ก็คือส่วนของทางเข้าสู่ รถรางไฟฟ้านะครับผม ไปสู่องค์พระธาตุดอยสุเทพในส่วนตรงนี้นะครับผม ในส่วนตรงนี้เราขึ้นไปด้านบนกันนะครับ ส่วนรถรางไฟฟ้าที่ขึ้นไปสู่องค์พระธาตุดอยสุเทพกันนะครับผมนี่ก็คือรถรางที่ลากจูงกันขึ้นไปสู่องค์พระธาตุดอยสุเทพ นะครับผม สำหรับคนไทยก็ยี่สิบบาทสำหรับชาวต่างประเทศนั้นผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ สักเท่าไหร่ครับ ก็ สิบกว่าปีก่อนเคยขึ้นมาไม่ได้มาตรฐานแบบนี้นะคือเป็นรถรางแบบไทยๆเรา แต่ตอนนี้ก็สร้างได้มาตรฐานไฮเทคครับ ด้านนี้เป็นทางขึ้น ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นตู้ทางลงนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศ การขึ้นสู่ องค์พระธาตุดอยสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมเป็นส่วนของทางลงสู่องค์พระธาตุจากรถรางไฟฟ้าตรงนี้นะครับผม ซึ่งด้านนี้ก็จะเป็นพระธาตุ ดอยสุเทพนะครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปอีกสัก พักหนึ่งก็จะไปสู่ องค์พระธาตุดอยสุเทพนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศ ภายในตรงนี้กันครับก็ ประดับประดาสวยสดงดงาม ตามแบบฉบับไทยล้านนานะครับผม ในส่วนของการขึ้นไป นมัสการองค์พระธาตุดอยสุเทพนะครับผม พระอารามหลวงตรงนี้นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไป ด้านบนกันนะครับสู่องค์พระธาตุดอยสุเทพ ด้านนี้นะครับผม นี่คือการขึ้นขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับ มีบันไดขึ้นอีกทาง กันสู่บันไดขึ้นดอยสุเทพนะครับ นี่ก็ใกล้มาถึงตรงจุด ขึ้นสู่ กราบนมัสการองค์พระธาตุดอยสุเทพตรงนี้แล้วนะครับ ก็ นี่ก็คือองค์พระธาตุดอยสุเทพครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าองค์พระธาตุเป็นยังไงนะครับอันนี้ภาพโดยรวม ของประเทศนะครับผม นี้ในส่วนของหน้าพระอุโบสถทางขึ้น สู่องค์พระธาตุดอยสุเทพตรงนี้นะครับผม การขึ้นกราบไหว้องค์พระธาตุดอยสุเทพ ทุกคนต้องถอดรองเท้ากันนะครับแล้วก็ขึ้นไปกราบไหว้องค์พระธาตุดอยสุเทพ ด้านบนนะครับผมนี่คือส่วนของ การขึ้นมากราบไหว้องค์พระธาตุดอยสุเทพตรงนี้กันนะครับผมเดี๋ยวติดตามหนุ่มพนาชาแนลมานะครับ นี่ก็เป็นส่วนของ องค์พระธาตุดอยสุเทพนะครับผม ที่วันนี้ ได้พากันขึ้นมากราบไหว้องค์พระธาตุ ดอยสุเทพกันตรงนี้นะครับผม ก็วันนี้ก็คนมากราบนมัสการองค์พระธาตุดอยสุเทพ ทั้งไทยทั้งเทศก็เป็นค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับผมก็ สถานการณ์โควิดก็ คลี่คลายกันมาสัก ระยะหนึ่งแล้วนะครับผมวันนี้เรามาดูความงดงามของ องค์พระธาตุดอยสุเทพกันนะครับผม นี่คือความงดงามของ องค์พระธาตุดอยสุเทพตรงนี้นะครับผม ดูความงดงามของพระธาตุครับ อันนี้ก็เป็นการกราบไหว้พระ ในโบสถ์องค์พระธาตุนะครับผมมาให้พุทธมนต์กันนะครับ ด้านนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งของการขึ้นมากราบไหว้องค์พระธาตุดอยสุเทพกันนะครับผม ดูความงดงามขององค์พระธาตุดอยสุเทพตรงจุดจุดนี้นะครับผมว่าเป็นยังไงครับ นี่ในส่วนของพระธาตุดอยสุเทพอำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่นะครับมาดูลวดลายสวยงามของ มณฑปองค์พระธาตุดอยสุเทพตรงนี้กันนะครับว่าเป็นยังไง ครับ ลวดลายเทพนมสวยสดงดงามตามแบบฉบับครับ แกะสลักได้สวยงามมากๆนะครับไปดูหอพระไตร อันนี้คือเป็นส่วนของบานประตูนะครับผม ที่เข้าสู่องค์พระธาตุดอยสุเทพตรงนี้นะครับ ด้านในนะครับผม นี่มาดูกันครับนี่คือลวดลายวิจิตรศิลป์ของศิลปะ ที่ สรรสร้างไว้ตรงนี้นะครับคือช่างฝีมือดีนะครับผม สดงดงาม นี่ก็เป็นส่วนขององค์พระธาตุมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับที่ สวยสดงดงามมากๆนะครับ ในวันนี้ ดูองค์พระธาตุตรงนี้กันนะครับ สวยสดงดงามเลยนะครับพระธาตุ ดอยสุเทพครับผม มาดูความงดงามของพระธาตุตรงนี้กันครับ ว่าสวยสดงดงาม อลังการ ครับพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของ ชาวจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับพูดถึง องค์พระธาตุดอยสุเทพตรงนี้นะครับ จากการคลี่คลายของสถานการณ์โควิดนะครับวันนี้ก็จะมีทั้ง นักท่องเที่ยวทั้งไทยทั้งเทศมาเยี่ยมชมกราบไหว้องค์พระธาตุกัน ค่อนข้างหนาตานะครับผมแต่ด้วย กฎระเบียบ ของ การถ่ายทำผมก็ไม่สามารถถ่ายทำ พาดพิงไปถึงผู้อื่นได้ก็เลยต้องถ่ายได้แต่ยอด ขององค์พระธาตุตรงส่วนของเป็นสถาปัตยกรรมตรงนี้ แค่นั้นพอครับผม อันนี้คือความงดงามของ พระธาตุดอยสุเทพตรงนี้นะครับผม ครับสวยงามนะครับ คลิปการขึ้นมากราบไหว้เยี่ยมชมองค์พระธาตุ ดอยสุเทพวันนี้ก็คงมีสาระดีๆมาฝาก เอฟ ซี ของหนุ่มพนาชาแนลกันเพียงเท่านี้นะครับ กราบขอบคุณ มากนะครับผมขอบคุณครับผมในการ ขึ้นมากราบไหว้องค์พระธาตุดอยสุเทพตรงนี้ครับผม ก็เป็นองค์พระธาตุที่สวยสดงดงามเหลืองอารามทั้งปีแบบนี้นะครับนี่คือส่วนขององค์พระธาตุดอยสุเทพ ในวันนี้นะครับที่หนุ่มพนาชาแนล พาขึ้นมากราบไหว้วันนี้นะครับผม